สวัสดีครับ พบกับแชมป์โตโยต้าโคราชนะครับ 1988 อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูนะครับ Fortuner นะครับ Leader G ซึ่งสีนี้บอกเลยเลยว่าหาชมยากมากๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีเทาดำราคาของเขานะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่ 1,371,000 บาทนั่นเอง ส่วนท่านใดที่ชอบสีขาวมุกหรือสีแดงนะครับ ตัวนี้เราจะบวกมูลค่าสีเข้าไป 12,000 บาท ก็จะเป็น 1,383,000 บาท แต่วันนี้เราพามาชมในส่วนของตัวสีเทาดำนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาถูกลงนะครับผมแล้วก็ตกแต่งได้แบบสวยงามมากๆนะครับ ซึ่ง GR แท้ๆของเขานะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ เป็นสีที่เป็นแบบเอกลักษณ์ใครเห็นบนท้องถนนก็ต้องบอกเลยว่าสะดุดตานะครับ พามาดูตัวเริ่มต้นกันก่อนครับโฉมเดิมๆนะครับสำหรับตัว Leader G นะครับ ตัวนี้นะครับก็ปรับโฉมนะครับมาจากโมเดลก่อนหน้านี้ ซึ่งจะได้หน้าจะเป็นคล้ายๆตัว Legender ตัว Legender นะครับหลักๆแล้วนะครับ ที่เขาเปลี่ยนมากระจังหน้าเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันที่ตัวโคมไฟนะครับ ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับ เราเนรมิตตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวไฟนะครับก็จะเป็น LED นะครับ Projector by Beam นะครับมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ซึ่งเป็นเส้นเดียวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนก็ชอบโคมไฟลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ดูโดดเด่นเหมือนกันนะครับ ตัวชายล่างของเขาก็จะเป็นเหมือน Legender เลย ส่วนในตัวโลโก้นะครับก็จะเป็นโลโก้ตัวนูนขึ้นมานะครับ ยังไม่ใช่โลโก้แก้วนะครับ แต่เราก็เนรมิตแปลงโฉมได้ พอเปลี่ยนมาทางด้านนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ตกแต่งเป็นกระจังหน้า GR Sport เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เนรมิตแปลงโฉมมาเป็น GR Sport เลยนะครับ เรียกว่าอัปเกรดให้ดูแพงขึ้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้แก้วนะครับ ซึ่งดูพรีเมียมนะครับ ดูหรูหรานะครับ มาพร้อมกับเพจนะครับ GR Sport นะครับ มีเพจ GR Sport มาให้นะครับ รวมไปถึงเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ GR Sport ก็คือขนาดใหญ่เลยนะครับ มาพร้อมกับเขี้ยวไฟขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน ลูกค้าสามารถนะครับตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ เลือกสีได้อยากให้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะเหมือนตัว GR แท้ๆของเขา ซึ่งเขี้ยวไฟตัดหมอกแล้วก็ชายล่างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็จะทำให้ดูหรูหราขึ้น แต่แบบนี้ก็ดูดุดันครับ แล้วแต่คนชอบเช่นเดียวกัน ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเราก็จะเป็นตัว LED มาพร้อมกับตัว Daytime นะครับ 4 เขี้ยวที่เราเรียกว่าก้างปลานั่นเอง ก็จะดูโดดเด่นโฉบเฉี่ยว มีเฉพาะในตัว Legender แล้วก็ GR Sport เท่านั้น แต่คันนี้ก็เนรมิตมาเช่นกันครับ ทางด้านข้างของเขาครับผมล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆนะครับ ติดมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ นุ่มนวลแต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะครับ เป็นลายแบบนี้ก็ได้ของ Legender นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ GR Sport ก็ได้ เดี๋ยวแชมป์ขึ้นรูปให้ดูทั้ง 2 ลายนะครับ ก็จะดูเต็มซุ้มมากยิ่งขึ้นนะครับ หน้ายางก็จะสัมผัสถนนยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูซีรีส์ยางก่อนครับ ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะครับ อยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ ก็จะได้ความนุ่มนิดนึงนะครับ เวลาเราเดินทางนะครับ นั่งกันหลาย ๆ คนก็ไม่รู้สึกถึงความแข็งกระด้าง เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันครับ มาในส่วนของตัวด้านท้ายคันนี้เลยนะครับ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมมาเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีในเรื่องของกันชนท้ายนะครับ GR Sport เอกลักษณ์ของ GR Sport อย่างที่แชมป์เคยบอกไปแล้วนะครับ หลาย ๆ คลิปนะครับว่าเรามาพร้อมกับตัวชายล่างที่เป็นเขี้ยวแบบ 4 เขี้ยวนะครับ ซึ่งในรุ่นของตัว Legender ก็เองก็ยังไม่มีนะครับ Leader ไม่มีแน่นอนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมทำสีเป็นสีดำเงาให้ ก็จะดูสปอร์ตดุดันนะครับ ระบบความปลอดภัยด้านหลังเขามีครบมาให้ตั้งแต่ตัว Leader ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ 4 จุด กล้องมองถอยหลังนะครับผมไฟเบรกดวงที่ 3 ไล่ฝ้าด้านหลังแทบจะครบจบหมดเลย และออปชันที่เราสามารถที่จะเพิ่มเติมเสริมเข้าไปได้ก็คือประตูท้ายไฟฟ้านั่นเอง แถม kick sensor ให้ด้วยนะครับ มูลค่าไม่แพงครับ ติดต่อเข้ามาได้ และที่สำคัญเตะง่ายกว่าของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ เรายังมีเพจตัวด้านหลังนะครับ ผมเป็น GR Sport นะครับ เดี๋ยวพาไปชมเดิมๆนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เดิมๆก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นเดิมๆนะครับเผื่อลูกค้ามองไม่เห็นภาพนะครับ ก็กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายของเขาก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ใครที่อยากตกแต่งผมว่าถ้าเกิดว่าเราแปลงหน้าแล้วเราเปลี่ยนหน้าแล้วครับ ข้างหลังก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับแคมก็พยายามที่จะเอาสอง จริงๆมันคือรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรื่องการตกแต่งดีไซน์อาจจะแตกต่างกันก็ให้มาให้เปรียบเทียบกันดูนะครับ แลกกันเลยหมัดต่อหมัดนะครับเราจะได้เห็นถึงข้อแตกต่างนะครับความคุ้มค่านะครับขับเดิมๆนะครับมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเราก็จะได้แบบ GR Sport ในรุ่นแบบตัวท็อปโอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามนะครับทำชื่อเพจใหม่แล้วนะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กันด้วยแล้วกันนะครับชื่อเพจว่าพรุ่งนี้ค่อยจองนะครับ by แชมป์โตโยต้าแล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรที่มีประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าได้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับมีโอกาสพบกันคลิปหน้าครับลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ